น้ำพริกมาแล้วจ้า ยายบอกน้ำพริกมาแล้วจ้าดิ
น้ำพริกมาแล้วจ้า
น้ำพริกตาแดง
น้ำพริกตาแดง
น้ำพริกแจ่วบอง
น้ำพริกแจ่วบอง
แจ่วบองสมุนไพรเสร็จใหม่ๆ
แจ่วบองสมุนไพรเสร็จใหม่ๆ
มาแล้วนะจ๊ะ นี่น้ำพริกตาแดงกับแจ่วบองเสร็จมาใหม่ๆ เลยทุกคนจ๋า รสชาติอร่อยนะจ๊ะ นี่ จะเป็นอย่างนี้เลยนะจ๊ะ น้ำพริกตาแดงเรา อันนี้เราปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มาผ่านกระบวนการผ่านความร้อนนะจ๊ะทุกคน นี่นะจ๊ะ ก่อนที่จะบรรจุลงกระปุกนะจ๊ะ นี่จะมาแล้ว นี่หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะ เหนียวๆ แน่นๆ เลยนะ นี่คือน้ำพริกตาแดง ไม่ใส่น้ำตาล ไม่ใส่น้ำตาลนะจ๊ะทุกคน อันเนี้ยนะจ๊ะ นี่เราใส่กะปิอบนะ มีส่วนผสมของกะปิอบนะ หอมคั่ว กระเทียมคั่วนะจ๊ะทุกคน นี่เลยจ้า ตาแดงนะคะ อันนี้คือแจ่วบองใช่ไหมยาย
ค่ะ
แจ่วบองปลาร้าหอมๆ นะจ๊ะ อันนี้เราก็ไม่ใส่น้ำตาลเหมือนกันนะจ๊ะทุกคน เผ็ดปานกลาง นี่ความเค็มเราก็ใช้เค็มจากปลาร้า เนื้อปลาร้าแท้ๆ นะจ๊ะ เราไม่ได้เติมอะไรสำหรับความเค็มนะจ๊ะ เราก็จะมีน้ำมะขามเปียกนิดนึง ตัดความเค็มด้วยน้ำมะขามเปียกให้ออกเปรี้ยวนิดเดียวนะคะ ทุกคนนะคะ เผ็ดปานกลางนะ ผักดิบผักต้มนะจ๊ะ ทั้งตาแดงทั้งแจ่วบองนะคะ ทุกคนสนใจนะคะ โอ้ย กินผักดิบผักต้มไข่ต้มก็ดีใช่ไหมยาย
ดีค่ะ
ไม่เผ็ดมากนะจ๊ะ นี่จ้ะ เราทำกันสะอาดสะอาด พิถีพิถันทุกขั้นตอนการทำนะจ๊ะทุกคนจ๋า นี่แจ่วบองนะคะ นี่นะจ๊ะ แจ่วบองสมุนไพรนะ เครื่องคั่วนะจ๊ะ อันนี้หอมหอมนะจ๊ะ ปลาร้าก็หอมหอมทุกคนจ๋า รับรองความอร่อยนะจ๊ะ ลูกค้าสั่งแล้วสั่งอีกสั่งซ้ำกันหลายๆ ครั้งเลยนะจ๊ะ ลูกค้าบอกโอ้โห อร่อยมากเลยน้องหนึ่ง นี่นะจ๊ะ แจ่วบองสมุนไพรเน้นๆ นะจ๊ะทุกคนจ๋า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า การันตีโดยยายดอกไม้ใช่ไหม ใช่ไหมยายดอกไม้
ใช่